สวัสดีคนรักชวนชมทุกท่านนะครับ สวัสดียามเช้า วันนี้ก็ยกปลูกอีกหนึ่งต้น คือไม่จัดรากยกมาปุ๊บก็ปลูกเลย ยกออกจากกระมังดำเลยผมขึ้นรูปให้ดู แต่ว่าผมไม่ได้กระทบกระเทือนรากเขามากไง ผมใช้น้ำค่อยๆฉีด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  ฉีดจนดินออกหมด คือไม่ยกไม่ยกขึ้นมาแล้วก็ อย่างนั้นรากมันจะถลอก ขับปล่อยให้เขาอยู่ในกระมังแล้วก็ฉีดฉีดแล้วก็เอียงกระมัง ให้ดินออกไหลออกไหลออกเรื่อยๆ จนเหลือแต่รากแล้วก็ยกขึ้นมาปลูกเลย รากก็ไม่กระทบกระเทือนมากไม่ต้องห้อย แล้วก็ลด บี หนึ่ง ตามไปเลยทีนี้ ผมก็จะไว้ในร่มลำไรก่อนสัก สามสี่ วัน แล้วค่อยยกออกแดด เห็นอย่างนี้โอ้โหรากเต็มกระถางเลยกระถางหกสิบ เดี๋ยวมันต้องทดเดี๋ยวผมไปทดหลังหลังสงกรานต์ ก่อนหน้าฝนเดี๋ยวยกทดอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวจะเปลี่ยนขึ้น น่าขึ้นเจ็ดสิบเอาขึ้นเจ็ดสิบ อันนั้นหกสิบ ที่ทำไว้มันมีเจ็ดสิบ เจ็ดสิบแปดสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบ ก็มาฟังประวัติคร่าวๆเจ้าต้นนี้เนาะ เป็น อ่าลูกของราชินีพันดอก ราชินีพันดอกแต่ว่า มันจะไกลๆผมตัดมาจากเจ้าต้นทองนะเจ้าต้นรากทอง อันนี้เป็นกิ่ง กิ่งตอน ตัดมาจากต้นรากทอง ตัวนี้ลักษณะเด่นก็ข้อถี่ มันจะไม่ยืดเหมือน เอ่อ ชาวบ้านทั่วไปราชินีชาวบ้านทั่วไป ข้อถี่ไม่รู้เกิดจากอะไร น่าจะดินไม่ดี แต่ลองผมเลยลองเปลี่ยนดินดูไงดูว่ามันจะยืดไหม ข้อถี่ใบด่าง ไม่รู้มีติดรากทองมาบ้างหรือเปล่า เพราะตัดมาจากกิ่งรากทอง ตอนนี้ก็กำลังได้ดูดอก ตอนนี้ใส่กระถางหกสิบ พอดีเป๊ะเลย ทีแรกเขาอยู่ในกระมังดำแบบนี้ รากมันขดเป็นวงเลย ผมขึ้นรูปให้ดู รากขดเป็นวง แต่ผมก็มาถึงยกวางแล้วก็ ฉีดไตรโคเดอร์มา กันเชื้อรา แล้วก็ ถมดินเลย ดินนี่ผมก็ผสมไตรโคเดอร์มาทิ้งไว้ ก่อนล่วงหน้าอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวมาติดตามผลงานกันว่า จะตุยไหม <laughs>